พาไปดูกิจกรรมดีๆในพื้นที่ของจังหวัดยะลากันบ้างค่ะ โดยทางด้านผู้ใหญ่ใจดีได้เติมเต็มกำลังใจ มอบอุปกรณ์ช่วยเหลือน้องๆเด็กพิการในพื้นที่ของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 2 จังหวัดยะลา นางสุนิสารามแก้ว ผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ร่วมในกิจกรรมมอบอุปกรณ์ช่วยความพิการให้กับเด็กในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีนายชัยพลเรืองวรุษวัฒนา คณะกรรมการผู้จัดการบริษัทถาวร อุตสาหกรรมยางพารา 1982 จำกัด และกรรมการผู้จัดการบริษัท BBM สะเดาจำกัดเป็นผู้นำอุปกรณ์ช่วยความพิการให้กับเด็กพิการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อาทิ walker รถวีลแชร์ แพมเพิร์ส พร้อมเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่เด็กๆ ด้านกรรมการผู้จัดการบริษัท BBM สะเดาจำกัดได้กล่าวว่า กิจกรรมที่ช่วยเหลือสังคมเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกปีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีน้องๆที่ขาดแคลนที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือต้องการโอกาส ซึ่งถือโอกาสเป็นผู้ใหญ่ใจดีสร้างโอกาสให้แก่น้องๆ ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุข และเป็นแรงบันดาลใจในการทำเพื่อคนอื่น ขอบคุณน้องๆที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำเพื่อคนอื่นต่อไป สำหรับศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 2 จังหวัดยะลา ได้ดูแลนักเรียนตั้งแต่แรกเกิดที่มีความพิการจนถึงอายุ 18 ปี ปัจจุบันมีนักเรียนเข้ารับการบริการจำนวน 398 คน โดยนักเรียนที่ได้รับอุปกรณ์ความช่วยเหลือในครั้งนี้ เป็นนักเรียนส่วนหนึ่งที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องได้รับอุปกรณ์ และการจัดการศึกษาจะเป็นในลักษณะของการฟื้นฟู โดยมีคุณครูและนักกายภาพบำบัดประจำอยู่ที่หน่วยบริการทำหน้าที่ดูแลฟื้นฟูเด็กๆที่อยู่ในศูนย์แห่งนี้ค่ะ